โอเค ตอนนี้เราก็ข้าม ตรงนี้ไปแล้วนะ ตอนนี้เราใช้แอปตัดต่อได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้อ่ะเราตกอีกแล้ว map นี้หัวร้อนมากเลย บอกเลย คุณต้องหัวร้อนแน่นอน ถ้าคุณเล่นไม่เป็น บอกเลยไม่ได้เล่น map นี้นาน จนปวดหัวแล้ว นี่คือสภาพคุณ ที่ชอบ เราเนี่ยชอบแต่งตัวแบบนี้มากเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราอะเป็นคนที่แบบแต่งตัวง่ายอะแบบไม่ได้แบบแต่งตัวแบบยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แต่อันนี้เราใช้แอปตัดต่อนะคะ เราก็เลยอัดเสียงได้นะทุกคน เดี๋ยว เราจะไปอัด Identity V ในคลิปหน้านะคะ แต่เรา ดูคลิปนี้ก่อนเนาะ เราก็เดี๋ยวให้พ่อสอนนะคะว่าใช้ยังไงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ลองฝึกใช้เองดูก่อนนะคะเผื่อเราจะใช้ได้ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้แบบเรื่องใส่เอฟเฟกต์ตาม TikTok นะคะ เช่นแบบเขาถ่ายแบบไม่ให้เห็นหน้าใช่ไหมทุกคนเคยเห็นใช่ไหมตาม TikTok ที่เด็กๆเขาจะถ่ายกันใช่ไหมคะ ไหนใครเคยถ่ายแบบนี้แล้วคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปหน่อยนะ ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปคอมเมนต์ในคลิปกระโดด Obby Kitty แล้วกันนะคะ ถ้าน้องๆไม่เจอก็ลองหาดูนะ ก็จะเป็นตอนนั้นพี่ก็จะน่าจะอยู่ตรงก้อนช็อกโกแลตนะคะ ของ map Kitty นะคะ ก็จะเห็นพี่อยู่ตรงนั้นเนาะ โอเคนะเราก็ตกอีกแล้วนะทุกคน เนี่ยแหละทุกคนเราชอบโดดอันนี้แล้วมันตกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา ดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะรอดหรือเปล่า ถ้าเราไม่รอดเราจะออก map แล้วนะคะ โอเค เราออก map แล้วทุกคน ออกแล้ว ไม่รู้จะเล่นอะไรนะคะ ไว้เจอกันใหม่แล้วกันเนาะ
Than a boy with love.
บ๊ายบาย